ขออนุญาตใส่เสียงดนตรีอาจารย์ธรรมรง์ด้วยนะครับกรับสวัสดีครับสบัยดีพี่น้องไทยล้วและพี่น้องในต่างแดนทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมในขณะน,นี้ครับผมตอนนี้ก็คือจะพาทุกคนไปชมน้องดาวเสากะมุนั่นเองกำลังจะทับไครเนาะ เก็บไข่แล้วก็มาทับเพื่อเหดกินนั่นเองพี่น้องตรงไหนสะอาดเลยวะลางก้อนยังไปทับลางกอนงไปทับทับหใจมันสะอาดทับบ้งดูทับจะได้ มาเบ่งวิธีการทับไข่หรือว่าตีไข่เนอะของสาวดาวสิเออพื่อว่าจะฮหดให้เขาเขาเขาไปทับนี่เขาสิอันเป็นอย่างเขาจึงทับเขาบอกเขาเอามากินเลยบ่ได้อ่ะเป็นอย่างจึงทับเออเขาทับแล้วก็ เอ่อเก็บกินเนี่ยที่ว่ามันติดอยู่ตามไคหันออกมเนาะเออแล้วสิไปเฮ็ดจไดกินวิธีปุงกินให้จไดเอาไปเฮ็ดจไดกินไปมกอเออไปมกไปออมใส่อยู่หม้อเนาะอที่ดก็ได้เนาะเกือไปไล่น้ําตืมซนี้เนาะ กินก็บ่เป็นใจต่ําก็ลมอีเฮน่งเฮาได้เฮาได้เบิ่งเฮาต้องสังเกตเนาะเห็นว่าพอทบไปเฮาเห็นคือเน้อเฮาต้องได้เก็บได้อาใจออกใจชิมเนาะอ่าเฮาบ่ปะคือว่าสิให้สะอาดๆเนาะเวลาเฮากินเฮาประทับประทานหา ก็สะดวกสบายสะอาดเนาะปลอดภัยอ้าพอดีเขาทั้งรถเขามาฮอดนี้ือว่าไปบรัยแล้วเนาะพี่น้องเขาก็จะได้ย่างเนาะจะได้ปะรถอยู่ลุมพิจะได้ย่างเนี่ยเป้าใหม่เขาเทวาจะไปแจกใหญ่ขนมเนาะหรือว่า เล็กๆน้อยๆน้ำใจเนาะตัวตอนชาวบ,บ้านเนาะที่เพิ่นกำลังเสียหญ้าให้อยู่เนาะกำลังแดดฮ้อนอยู่เอาละพี่น้องอันนี้เป็นเส้นทางที่เราะจะได้เดินทางเนาะย่างไปต่อเนาะเพื่อไปหาเป้าหมายพุ่นแหละเนาะอยู่ภูสูงๆพุ่นแหละเนะาะจะได้กะให้ทุกคนติดตามสมคลิปเราไปเรื่อยๆเน,ะนะาะเาสิได้ เบ่งกันไปเงาเๆเนาะืันนี้สิพาทุกคนไปเบ่งเต็มทีเลยเนาะอันนี้ไปฮอดอันนี้เป็นน้ำเนาะที่ว่าเขาจได้ผ่านเนาะเส้นทางนะ ผ่านไปห้าจุดหมายาปทางเถาสิไปนี่เนาะอันนี้าทา,าวดาวอันนี้คือบ่าวเอและน้องดาวกำลังตักกินน้ำบอนั่นเองพี่น้องกินได้เด้อบม่มีสารเคมีนี่เป็นน้ำน้ำบ่นี่เนี่ยน,นี้กินให้กินเลยไม่ก็สิกินเท่ากันหรือว่าเมื่อยลองเดูไปกินมาดู อันนี้จะเป็นบรรยากาศเนาะที่ว่าเรียบแคมทางที่ว่าเบาวเนื้ออุรมไซสิด้พา,าให้พี่น้องเนาะไปเบึงไปสมน้ำกันเนาะอันนี้อยู่สองฟากทางเนาะจะมีเครื่องปลูกข้องฝังของผม่าสนฮาเนาะ,นะาโดยเฉพาะแมนอะคัโพดหรือว่าซาลีเนาะที่ได้ปลูกไว้เนาะ อันนี้มาหอดอยู่ห้แล้วเนาะใกล้ๆจะหอดบดท,ที่ว่าเขาเป้าใหม่ที่เขาจะไปะถ่ายที่เขาอันนี้ก็คือข้าวไร่ช่วงเดือนมิถุนาหาเดือนสิงหาหนนเองพี่น้องข้าวไร่ก็เริ่อมเขียวงามเต็มภูเขานะครับส่วนมากประชาชนอยู่ในสนบทโดยเฉพาะก็คือภาคเหนือเขาจะทำไรปลูกข้าวอยู่บนภูเขานะครับเพราะว่าไม่มี พื้นที่ราบเพียงสําหรับการทํานานั่นเองพี่น้องบรรยากาศโอ้โหสุดยอดมากครับเส้นทางที่เฮาอะยางมาเนาะปั้ดความสูงความสัน้นเบาเอเพิน่นก็บุกเนะาะเอ้าดาวเพิน่นก็ <c oughs> โอ้ <c oughs> <c oughs> พีเนกพิ่นว่าอยากลองยางเพิน่นว่าไกลสัมได้ก็อียางจานคัน Ô thằng mưa thằng tin về nam. Moment nó lên bây giờ. Moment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  bàn พี่น้องดาวพีน่น้อคงนำเพราะมีนำกิน <c oughs> นะย่างก็บวัยแล้วเน,นาะยังมีการเดินทางต่อเนาะพี่น้องว่างว่าพี่นออ้องเได้เห็นบรรยากาศที่ว่าก็เริ่มมาพักเหนื่อยแล้วเนาะแต่ว่าก็ได้เดินทางต่อระยะทางเทาทไหรยังไกลเนาะประมาณ กิโลพุ่นแหละเนาะมันเป็นศาดาเพิ่นก็จับอดิโดเนาะไปน,นําเนาะเพิ่นว่าไปแจกให้อ่าแม่พี่น้องเฮาที่ว่ากําลังเสียาให้อยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นาสาวบานหฮาเนาะที่ว่าได้พากันมาเสียยาให้แต่เสาหมนและเนาะยางมากะเป็น4 5กิโลเมตรหมนและจึงหอดนีิเน,ะนเาละลายเติบเนาะพี่นอ้องเป็นแถวเลยเนาะจำหุ่นเลยเน,ะนาะ อันนี้ก็หอดจุดหมายไปทางอันนี้ก็เป็นหั่นเสียายาให้เลยเนาะอันนี้วิธีการเสียายาให้อันนี้เป็นเสาวยังโอ้ลืมละเสาวยัยงเลยนี่นะเอออันนี้เสาเข็มนะเนาะไปเห็นตาเห็นหนา้าเห็นตาปิดมดเน,ะนาะไปจังแมนดูมันเนาะ อันนี้ก็เป็นเสาหุ้มเนาะป้าเสียยาให้มันง่ายเนาะเ <c oughs> สียยาก็ไว้เนาะพี่น้องอยางมาแต่ไก่เด้เนาะมาแต่6:00 7:00นพุ่นละอ่าหมอพี่แล้วก็ได้ตั้งใจเสียยาให้สวยอ่าพี่สวยน้องสวยเหลือซึ่งกันและกันเนาะอ่าอยู่บ้านเดียว คนบันเดียวกันเนาะต้องสวยเรือซึ่งกันและกันย่ำมีความเจ็บเป็นหรือว่ามีความจำเป็นเนาะพี่น้องที่นี้เป็นพี่น้องเฮาเนี่ยแหละเนาะที่ว่าเสียเงี้ยให้ในมอน้เนาะที่ว่าเบาเนื้ออุรมใสที่พาได้พา ทำไมพี่น้องายางมาแต่บาทหมดแหละเนาะไปเติมพลังให้พี่น้องเขาให้สดขึ้นนี่แล้วแล้วตัวนี้โอ้เฉียบอันนี้เฉียบอันนี้แม่แม่นองด่าเด้อนี่แม่นองด่ามาใส่เนี่ยเราสิายางเงื่อนข้างไหนบ้างว่าตียางเงืง่อน17บาท <c oughs>

Yeah. Uh, Va uh. uh, nó nó vừa là nỗi lượt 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 ครับกันได้คือว่าแล้วพี่น้องเนาะโอ้ก็ว่าเฮาได้คุ้มค่าเนาะที่ได้ย่างมาก็เอาน้ําบาดนี่ไปอาแจกยายให้ภมิพี่น้องเฮาที่ว่าได้ยาให้หมดมือมื้อนี้เนาะที่เพิ่นได้ย่างมาแต่เาพุ่นแหละเนาะจนฮอดต้นวยนี่อนแรงบ่แม่นต้นวยเนาะคือว่าก็ได ดีอกดีใจเนาะเว้าไร้แจีใหญ่น้ำวานนี้เพื่อให้คายเพีนน้องเขาวเซียอย่าให้ม่เมื่อยแดดกระหอนเนาะได้กินเลยกับซึสุๆเขาผู้ให้เขาก็ดีใจผู้ได้รับเขาก็ดีใจเนาะเว่าบริเายังบรเอาสิ่งต่แผนนยังหลเนาะมีแต่เาอใจให้แลวก็ดีใจแล้วนะอะ่ có cũng được long chuyện như nhau sao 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 này nhân sao hùm nó à tin sao đăng gì này youtube là sao mình sao ken cái <laughs> này sao sao thêm nó ờ lưm à mình được phù ngào nó xe nhà có vay nó nhang mà có đủ măn nó บานสมพรมุน่นแฝงอารมไ์สเนาะมีแต่ผูง,งามงามเนาะอ่าเป็นคนด,ดูมันตื่นลูกเศรา้าเนาะไปเสียยาให้ก็ถือว่าหมดเป็นเป็นให้บ่ได้เนาะนงแต่เศร้าขึ้นมาเนาะือว่าความขยันมันเพียรอ่าของชาวบ้านบานสมพรมุคนแฝงอามไสเฮาเนานะเป็นชนเผ่ากะมุถือว่ามีความดุมันอ่าเข็มแขงมีความสามคัคคีสวยเหล,ลือซึ่งกันและกัน แม่สิแจ๊ะอันน่ะยาให้6ห่มเนาะโอ้ยบ่เด้อทําเด้อใส่บูชอยู่อ้าวมาดูดลงเบิ่งแม่เกาดเนาะที่ว่าได้เสียยาให้หมดมือมื้อนี้เนาะถือว่าแล้วประมาณ4ก็แล้วเนาะ แล้วก็สิได้แจกยายกันเมือ่อเนาะอันนี้ก็สิได้อ่าเมื่อบ้านแล้วเนาะนี่เป็นอัน,น,น,อนซาวดาวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เสียยาให้สําเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะได้พากันเมื่อบ้านเนาะอันนี้ก็เศร้าหุ้ม สาวเข้มเนาะสาวแกนอันนาวหมเนาะป๊ามีแต่ผงามๆเนาะอันนี้าวคุมกับสาวแกนเนาะเพิ่นได้เก็บผักอ่ายอดผักกันอาผักน้เนาะเพราะว่าไปแกงอยู่เฮือนเอาไปทิมเออป๊าผักน้กหลายอุดมสมบูรณ์เนาะ ăng Sallylyì Thăng giọt à, hoặc Nam nó thế này kiếp thắc nga hành hôm Vì sao hôm kiếpthắc nha Nam ạ thua nên mình hay sao hôm à bà <laughs> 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 ซาหุ <pr os reviews> <p atter infinite supply> ่มม <sm> ันถามว่าเข้าติเองงามบ่เนาะอืมเข้าาหุมหุมเพิ่นอันน่ะกําลังเก็บผักนําเนาะื่ไปแกงกินต้นแรงนี่เอ่อสิได้พาให้แกงแล้วก็สิเอิ้นอันพี่น้องแหละเนาะมากินนํากันเนาะ อยู่ให้อยู่นาเนาะอ่าอยู่ให้ก็บ,บ่มีแต่ข้าวเนาะอยู่เนาะมีผักน้ําม,มีสาลีอ่ามีสิ่งปลูกสร้างหลายอันหลายแนวเนาะที่ว่าอุดมสมบูรณ์เพื่อเก็บกินตามฤดูก,กาลเนะาะเวลาเสียหญ,ญ้าให้ก็ต้องอ่ากินผักกินมีจังซี่แหละเนาะไปอ่าเพื่อว่าบ,บ่มีบ่อนซอกเนาะมีแต่เวลาปลูกข้าวเอ่อก็ต้องใส่อ่าผักน้ําเนาะ อันนี้ก็เป็นมักอ่ากกมักแตงเนาะถือว่ายังน้อยนะยังใบออกดอกเนะาะเทว่ายังใบเป็นมากเถื่อเนาะโอ้หลายเนาะอันนี้ก็เป็นผักหอมเนาะถือว่าปลูกไว้ใส่ในความจำเป็นเนาะโดยเฉพาะเป็นเวลาแต่งกินต่างๆครับการดำรงชีวิตอยู่ บ้านนอกเนะี๋ยว่าอยู่แบบเรียบง่ายกินแบบธรรมชาติเนะาะบ่มีธาตุเคมีอยู่แบบสบายสบายเนาะอ่าโเฮ็ดเวียกบ่เร่งรีบเนาะคอยเฮ็ดคอยไปอ่ามีความสมรู้ร่วมกันเนาะในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอ่าอยู่ให้อยู่หนาก็คือกันไปเฮ็ดบ่แล่ก็ชาวบ้านก็ได้พากันไปนะช่วยเนาะี๋ยว่ามีความจ็เป็น ชาวบ้านก็พากันไปช่วยเรือเนาะเพื่อให้ไทยการเสียหน้าให้เบาหรือว่าเห็ดเวียกต่างๆภายในบ้านเนาะให้มันสําเร็จอ่าอ้มกันเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจเนาะการไฟสวยนี้เขาก็บ่มีการอาเฮียของขาตบแทนจะเป็นเงินเบาเนาะเขามาด้วยใจมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยใจเนาะถึงว่าระยะทางจะไกลสำแตยกระยาเขาก็ รเราเต็มใจมาเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเบาเหนืออุรมไใสประทับใจหลเนาะสาวบา้านเนาะเขากำลังตัดห้าหน้าเน,น,นาะเื่อว่าสิอน่าไถนานี่ก็เป็นเส้นทางเนาะอาบนำที่ว่าสาบานเป็นกนไปไห้ไปนามาเมื่อยก็ไปอาบนำมานเนาะ ก็ได้อาบน้ำอาบทาเนะาะเพื่อกลับมากินข้าวกินนำ้ำภายหลังที่ว่าไปเหตไ้หเหดหนามาเมื่อยเนะาะซึมาอาบน้ำเย็นเย็นเป็นแม่น้ำที่สาบานสุพรว่าเขาสิพากันมาอาบเนาะทุกทุกวันเป็นประจำวันนั่นแหละเนาะ,เ,นะเมื่อได้ไปเหตไ้หเหดหนาไปเหดนาเหตส่วนตน้นแรงก็ได้พากันมาอาบน้ำจังี่แหละเนาะ อันนี้ก็เป็นบอนที่ว่าจุดซุ่มที่ว่าได้อาบเนาะเป็นบอนที่ว่า,าสาบานหอชิมาอาบ <c oughs> เอาบเอาเองมันก็มาอาบน,นะน้ำเนาะแล้วับตมารอยเดือน,ม,นมาอีกแล้มันมาอีกแล้ว องเท่นั่นเนีมันบำาอีกแลบบ้ว <c oughs> โอ้ยน้ำก็สะอาดสาดเนาะเป็นน้ำที่ว่าบ่มีพิษมีภัยยังเนาะเป็นน้ำที่ว่าธรรมชาตนะิเนาะเลยมาจากภูเขาคนละนะนนเนานนนะ <c oughs> อันนี้เป็นสาวดาวเนาะซาวดาวอันนี้เป็นซาวหุ้มนะ หลังจากที่ได้ไปเสียห้าให้เมือ่อยเหิือนกัมาอาบน้ำเนาะนอันนี้ก็เป็นการดำรงชีวิตแบบเรียบง่ายของชาวบ้านของจุบนันสมพรมหุน่นแขงารุ่มใสเราเนาะ,ะเป็นจุดอซุมเป็นบอนที่ว่าสาบ้านเป็น มาอาบน้าทุกทุกวันเนาะ,ะในตอนแรกกะสิพากันมาอาบน้าแบบนี้แหละกะบ่มีผิดมีไผยเนาะเพราะว่าน้านี้กะเป็นน้าที่ว่าสะอาดเป็นน้บาบ่มีธาตุเคมีภาะว่าเคร็ดบานเฮาก็เป็นบานที่ว่าปลอดสารพิษทั้งแหละเนาะโดยเฉพาะกระแมนการเห็ดหนาเหตุชวนเห็ดให้กะโปรย ใส่สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีนี้ในการฆ่าหญ,ญา้า วิธีชีวิตของสันเผากระมูเนาะที่ว่าลุกเดึกตื่นเศร้านะไปเห็ดให้เห็ดนาแต่ว่าเห็ดยางที่ี่บริเวนวาย่างมอมออมอเน,นาะบริเวนยางไกลๆเนาะแต่ว่ายางไกลสมควรเนาะเป็นสี่ห้ากิโลคุณละเนาะจึงสีฮอดเนาะกะ็โดยความดุมันขนยันเพียนโดยความ ลืเงเคยเนาะที่ว่าได้เคยเฮ็ดได้เคยปฏิบัติมาตั้งแต่ป่ย่าตายาหญ่ตั้งแต่บรรพบุรุษพ่นละมาเนาะที่ว่าพาเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนเฮ็ดให้เฮ็ดนาตื่นแต่เศร้าก็ต้องได้ลุกแต่นเศร้านะเพื่อไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดส่วนอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตที่ว่าเรียบง่ายของชาวบ้านเนาะ ว่ากินแบบอยู่แบบธรรมชาตินะเบอร์เล็งบอรีบบอร์าบอร์ฝังเนาะอาเอาวอาเบรกับบติดอีกอันนี้เป็นซาพืฟอเนะาะซาฟืฟอไปใช่มาไปให้อ่ะเออยืนเดนนึนนงคอเดจี่ได้ไปให้ไกลบอ่อให้ตั้งแต่บานมา ก่อ่ะประมาณจักกิโลสี่ห้าหอดอ่ะซ้ำอ่ะซ้ำกิโลไปเสียยาให้เต้เอาน้อ <c oughs> ส,สาวสาวเพื่อนว่าไปเสียยาให้อยู่เนาะวันนี่อนากับละเต้ตัวนี้นะกับแล้วเนาะอันนี้เป็นเป็นแม่เต้เออลูกสาวคืองามแท้เอึอ้ย เออลูกสาวคืองามแ <g ül> ท้เนาะอันนี้ก็เป็นแม่สาวพื้เนาะปลาหนิย่างหน่ตัวยัง,งตัวนู่โอเอามีนูตัวหนึ่งซองโตกับบีแบ่งปันกันเนาะอันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจความหักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะสาวพื้เนาะเอานูเอานูานไปให้ผู้ใดสาวพื้ ให้พอเท่าอ่ะโอ้ยอันนาลานพอเท่านี่จังหวแมนใจดีแท้เนาะงามก็งามใจดีก็ใจดีเนาะเสลจองเป็นนางเอกเอ็มวีอยู่เด้อขออนุญาตใส่เสียงดนตรีจากอาจารย์ทองใสนะครับ เอาละพี่น้องมาฮอตนี้ก็สินสุดลงทังนี้เนาะจังไรก็คอฟาาไข่พี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามกดทุกกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บอบ่อยครับกราบขอบคุณมากครับผมสําหรับทุกทกำลังใจจากพี่น้องฟังไทยฟังลาวและพี่น้องในต่างแดนท,ทุกท่านเนาะใครทุกคนโชคดีมั่งมีร่ำรวยมีคพามอสำเร็จในนาที่การงานและด้านการเงินนะครับ